เย
ผ่านไปอีก1 ปีละไวเลย
<laughs>
หมดแล้ว
นั่นน่ะอยู่น้ำอยู่มั้ง
เบื่อขึ้นรถกันละอ๋อแดง
เนี่ยโอ้นิ้วเราบัง
มันนะมันพับแล้วนะ
คอคนเหรอ
แพ้
<laughs> เอ้ย
เริ่มไม่ติดแล้ว
นั่นอย่าง
พอพับไปด้านหลัง หน้าพระเจ้าอยู่หัวจะแหว่งเลยนะเนี่ย ไฟดับป่ะ
ใช่
ใช่ไหมโครงสร้างอ่ะมันไฟขาดแล้วน่ะ
ไม่ได้เช็ค
เออ จริงๆมันต้องมีรอยต่อตรงนี้มา ขาดไปน่ะ ไม่ได้เช็คไฟน่ะนั่นน่ะ เลยดูหน้าหักไปเลย เอาดับไฟไปเลยเหรอ ดับไฟหรือว่าหลอดมันจ้องจะขาดอยู่เลยอยู่นะ ปิดอะ ปีปิ๊ด ปี ปิ๊ด อันนี้นกหวีดอันนั้นเป็นเสื้อเหลืองนะคะปี ปิ๊ด ปี ปิ๊ด เขาสูงใหญ่แล้วไง ชอบมากเลยพูดเมื่อกี้ มีใหญ่แน่ ซุ้มกลุ่มนั้นนี่แน่นอนเลยก่อไฟ
อืม
มีเตาเอามาย่างอะไรกินกันด้วยนะ ใส่มาแต่หัวค่ำตั้งหลักเลยอะ รีบพับดู ให้ดูอะไร
นกเยอะใช่ไหมเนี่ยโอ้ปูอันเบลเลอร์เลยข้างหน้าเดี๋ยว
เอาพอมาถึงนี่เสร็จจะเอาขึ้น เออเราจะพับทำไมเนี่ย
อืม
มันพ้น มันขาดความมั่นใจ บอกแล้วว่าพ้น เอาขึ้นเลย เขาเลยไม่เห็นกันเลย เออ เออ มันไม่โดนอยู่แล้วไง
อืม เอาจุด จะจุดพลุทีเลยอะ โอ้เจอ
เนี่ย พลุอันละร้อย
มันหลายอัน
อะไร แหมก็มาหยุดพับก็ได้อะ ตลกละเขายังไม่ได้เห็นกันเลย ฝากไปบอกไม่รู้เอาขึ้นเอาขึ้น ข้างหลังอย่างอลังการ
<laughs>
มา จุดเลยจุดเลยหลังเนี้ย จุดเลย
และมันต้องมีอีกลูกนึงก่อนและหลัง จุดหาจุดแล้ว โอ้
ไม่มีงบอีแพงไม่มีงบ
รถแพหนึ่งลำนะครับหนึ่งลำนะครับที่กำลังจะผ่านท่าน้ำมานี้
พับใบพับใบ
ครับ เรียกว่า อบตไผ่สูงเนี่ยไกลจากวัดมากมากที่สุดนะครับความรู้สึกนะครับเรียกว่าต้องทำแพมาเกือบพอดีนะครับ
นี่ออกแบบได้เห็นไหมไม่ต้องมาพับอะไรเยอะเลย
ให้น้อยที่สุดเพราะว่า พรุ่งนี้ซ้อมแล้วก็ต้องเอาใส่รถขนมาด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแพของอบตไผ่สูงนะครับได้พักส่วนที่อยู่ที่พระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วครับกำลังทำความ
โคมลูกละ10 บาทเงี้ย สวย
บางที่ก็จะเพิ่มความยาวบางที่ก็จะเพิ่มความสูงนะครับแต่ทั้งนี้นั้นสิ่งที่หาชมที่ท่าน้ำหาไม่ได้ก็คือการลอดสะพานสลิงของแพไปแต่ละหลังที่ท่าน้ำหาไม่ได้ครับผม
ที่ว่าจุดโคมลอยมาเป็นระยะระยะ ราคาถูกกว่าจุดพลุ
ใช่เซ โคลูกนึงก็ไปแล้ว
ร่วมกันนะครับ
อุ้ยสีสวย
โดยแพทั้ง7หลังนะครับมาร่วมในงานประเพณี
เดียวอันนี้ออกแบบมาได้ดี
นี้นะครับอีกหนึ่งลำครับสำหรับแพไฟจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่สูงนะครับ
ยก แต่น้องแต่บ่ยก เนี่ยมันต้องอย่างนี้
ตอนนี้นะครับเราส่งใจ
ถ้ายังไม่เดินอยู่ไม่พับอยู่นั่น
นะครับก็มีใกล้น้ำนะครับแต่ว่าก็มีความกรรมการในการบังคับแพนะครับร่วมกับเรามาเป็นปีที่16แล้วนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่าง
มีเสียง
เอาละครับตอนนี้นะครับพัดเกือบพ้นแล้วนะครับเรียกว่ายังมีส่วนของบริเวณสายสละที่ยังสูงกว่า
แหมนั่นผมไม่ไปมีแรงว่าไปอ่ะ
อยู่นะครับจะมี
สวยอ่ะ
นะครับกำลังทำการพัดแล้วนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่างครับ เอาละครับ ที่จะเรียกว่าพัดให้ลุ้นนะครับใกล้ๆแล้วค่อยพัด เป็นกำลังใจให้อบต.น้ำอ่างขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
เดี๋ยว ปล่อยเจียดตำเดียวนะ มีคนจับ
ผ่านพ้นไปนะครับพ้นสบายสบายส่วนของแพน้ำอ่างไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับกำลังพัดบริเวณสายสละนะครับเพื่อลอดสะพานสลิงนะครับ
เออมันต้องอย่างนี้นะพอพ้นปุ๊บเขาก็ดันขึ้นเลยนะ
ในส่วนที่
อย่างไวเลย
สูงกว่าสะพานนะครับ
พ้นนะพอแล้วนะ
ออกแบบได้ดีนะ ไม่เป็นภาระเยอะเนาะ
และอีกหนึ่งแพนะครับที่ตามมาติดๆนะครับ
เนี่ย
เป็นแพ
พอพ้นปุ๊บเขาเอาไปดึงขึ้นเลย
ใน เป็นแพขององค์การบริหารส่วนตำบลข่อยสูงนะครับที่กำลังจะเทียบท่าน้ำเราในด้านบ้านบกแห่งนี้นะครับ
รุดเหรอข้างหน้าเนี่ย รุดขึ้น
ในส่วนที่พัดนะครับก็ ตั้งใจนะครับแล้วก็ขึ้นด้านหน้าแพ
รุดยังไม่ลงเลย
สำหรับแพของอบต.น้ำอ่างนะครับ ก็สูงนะครับก็จะมองเห็นแพ
ไม่สูงมากนู้นนะคนนู้น
ทุกวันนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ไม่สูง
ไม่รู้ว่าตาแต่มีชื่อ
ที่ส่งมาอยู่ตรงนี้นะครับคอยอ่านป้ายคอยอ่านสัญลักษณ์
สัญลักษณ์ EEC ป่ะ
ให้เราแล้วเพราะว่าเราก็
คล้ายๆอ่ะ
สายตาอาจจะ
คนว่ะ
เออ
มาไม่ถึงแพนะครับก็มีกลุ่มวัยรุ่นตัวเล็กๆนะครับช่วยกันอ่านแพ
อาเซียน
เขาเตรียมพับแล้วนะ
ได้
โอ้โห มีคนเยอะว่ะ
เรียกว่าทันสมัยนะครับระบบเป็นนะครับ มี AED อยู่ด้านหลังนะครับเพราะว่าเรา
พี่ไม่ทันละ
อืม
ของอบต.ว่าถึงลานที่บ้านเกิดแห่งนี้แล้วนะครับ
โอ้โหจริงป่ะหาแล้วมึงไง
ไม่เห็น
ลานในบ้านแล้วนะครับก็จะมีการจุดพลุสัญญาณนะครับรู้สึกแพอบต.น้ำอ่างปีนี้ครับมาในสัญลักษณ์พระบรมสารีริสลักษณ์แล้วก็มีรายละเอียด
เออหันแล้วหันแล้ว หันแล้ว
โน
ของเราก็เป็น่
น
การลอดสะพานสลิง
ตายหา
และแห่งที่3และแห่งที่3นะครับที่ ผ่านท่าน้ำลานเลือกตั้งบ้านเกิดแห่งนี้นะครับก็คือ
มีเสื้อเหลือง
ของ
ไปวางตรงนั้นละมึงเอ้ย เพราะแน่นอนนะ
เป็นแพไฟขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่างนะครับที่กำลังจะผ่านท่าน้ำลานเลือกตั้งบ้านเกิดแห่งนี้
เออ เป็น
ไปไม่ไป
เอาแล้วนะครับแพของอบตวังแดงนะครับกำลังทำการลอดสะพานบ้านเกิดนะครับในช่วงนี้นะครับ
ยากได้กันเลย ไป เมื่อไหร่ น้อย ไปเก็บเลยนุ่นนะ